สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เราก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะวันนี้เรามางานรับปริญญาพี่โอ๊ตนะคะ ที่ไหนเอ่ย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับผม
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็8:40แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่โอ๊ตไปรายงานตัวก่อนเนาะแล้วถึงค่อยรับปริญญาช่วงบ่ายนะคะ
วันนี้ รับปริญญาจาก
วันนี้รับปริญญาจากพระเทพครับ
ท่านพระเทพเนาะโอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยสำหรับพี่โอ๊ตเรานะครับเป็นพี่ชายของ
เตรียมดอกไม้มา
น้องลิต้านะครับนะวันนี้เตรียมดอกไม้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตรงนู้นแล้วนะครับ โอเค ไป คุณแม่ตุ๊กมาด้วยนะครับคุณแม่ตุ๊กมา
สวัสดีค่ะ
แม่ตุ๊กมาด้วยนะครับ โอเคไป เป็นไงบ้างครับ
ครับ
พี่โอ๊ตครับวันนี้
ก็รู้สึกสบายเย็นๆครับอากาศ
สบายเนาะอากาศดีนะ
ครับอากาศดีครับผมร่มรื่น เต็มไปด้วยป่าไม้
ร่มรื่นนะ
นี่มีเสือด้วยครับเรามีเสือมาปิกนิกด้วย
ไม่ต้องโชว์ คุณแม่ตุ๊กนะครับมาแล้วครับ กับพี่ลิต้า
สวัสดีค่ะ
ครับ ริต้าตอนนี้เราก็รอพี่โอ๊ตอยู่
พี่โอ๊ตใช่
ตอนนี้พี่โอ๊ตยังอยู่ในห้องประชุมนะ
ค่ะ
ห้องรับปริญญาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คงจะใกล้จะออกมาแล้ว
ค่ะ
ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวก็ออกประมาณไม่นานนะ
ใช่
เราก็รอมันตั้งแต่เช้าเนาะ
ใช่
โอเคอากาศร้อนสลับกับ
มีฝนใช่สองรอบแล้วเนาะ
ฝน โอ้โห หนีฝนนะ
ค่ะ
หนีฝนเข้าไปรอในรถบ้างแล้วก็ออกมาบ้าง
ใช่
พี่โอ๊ตยังไม่ออกมาเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวคงออกมาเนาะอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะพบกับ
ถ่ายรูปกัน
บัณฑิ ตพี่โอ๊ต
บัณฑิต <laughs> บัณฑิตโอ๊ต
บัณฑิตโอ๊ตบัณฑิตใหม่นะ
ค่ะ
เป็นพี่ชายริต้า แล้วก็ยังเดี๋ยวยังมีญาติเรามาอีกมีพี่ป้าน้าอาเราตามมาอยู่
ใช่มาแสดงความยินดีนะคะ
นะครับ มาถ่ายรูปกันนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอพี่โอ๊ตออกมานะครับ
ค่ะ
เรามาเจอกันเนาะ แต่คุณแม่วันนี้เป็นไงบ้างครับอากาศดีไหมตอนนี้
โอ้มันตอนนี้ก็อากาศสดชื่นแจ่มใสนะ
นี่เข้ามาลูก
ไม่มีแดดเลย เพราะว่าฝนตกไปสองรอบแล้วค่ะ
วันนี้ก็ญาติพี่น้องกำลังตามมาเนาะ
ตอนนี้
ยังหาที่จอดรถไม่ได้
ญาติญาติบัณฑิตก็มารอกันเต็มไปหมดเลยในซุ้ม
ยังหาที่จอดรถไม่ได้ใช่ไหมพี่ป้าน้าอาของพี่โอ๊ตเหรอ
ซุ้มโดม พวกป้าป้า
วนรถอยู่ วนรถ
ป้าป้าน้าน้าก็วนรถอยู่ ยังไม่มีที่จอดเลยค่ะที่จอดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไม่มีที่จอด คนเยอะมากวันนี้ที่นี่คนเยอะมาก
คนเยอะเนี่ย ญาติบัณฑิตมารอกันเต็มเลย
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยว
น่าจะได้ออกบ่ายโมงครึ่งอะค่ะคิดว่า
ไกลแล้วแหละไกลแล้ว ไกล
ใกล้จะออกแล้ว
เดี๋ยวออกมาแล้วมาถ่ายรูปกัน
อืม
โอเคครับ แล้วบัณฑิตพี่โอ๊ตเราก็
บัณฑิตพี่โอ๊ต
ออกมาแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับ
มาแล้วครับ รู้สึก เหนื่อยมากเพลียมากเลยครับ
เพลียมากตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับรับกับพระเทพด้วยครับ
ได้รับ ไหนดูหน่อยดิเป็นยังไงโชว์หน่อยสิ
พระเทพ
อันนี้นะครับ
เปิด
โอ้บัณฑิตใหม่
นี่นายสหรัฐทองใบนะฮะ
ไหนดูนี่สิ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนั่น
ไหนโอเค
เดี๋ยวเราต้องใส่สายสะพายให้
สายสะพายเลยครับให้แม่มอบให้เลยครับ
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน
เป็นไงครับวันนี้ <laughs> รู้สึกดีไหม
ครับรู้สึกดีครับ
อากาศดีนะเรารู้ว่าฝนตก พี่ออสรู้ไหม
อากาศดีมาก
ตกไปแล้วสองรอบ
รู้ครับรู้ฝนตก
ฝนตกไป 2 รอบรู้อ่ะ โอ้โห
แต่เลยแบบว่าอันนี้คือแบบเปียกหมดเลย
เหรอ
ออกมาใช่อันนี้คือแห้งแล้ว
เดี๋ยวเราก็คอยถ่ายรูปกันเนาะ
ค่ะ
จะเล็กกว่าตรงร้านที่มาบอกร้านตรงข้ามกับหอประชุมอ่ะ
ตอนนี้ก็รอพวก ญาตินะ
ค่ะ
พี่ๆป้าๆกำลังมากันอยู่
ค่ะ
นะครับ
ในขณะนี้เรากำลังจะไปไหนนะ เรากำลังจะไปหาญาติค่ะเพราะญาติไม่มาหาเราเราต้องไปหาญาติ เพื่อไปถ่ายรูปกับพี่โอ๊ตนะคะอันนี้เป็นดาราวันหนึ่ง
โอ้พี่โอ๊ตเป็นไง
จะมีเดียวคนอยากมาถ่ายรูปด้วยนะคะเป็นเซเลบ
เป็นเสร็จเล็บ
ไหนพี่โอ๊ตดูโอ้โหได้สายสะพายอะไรเนี่ย
นี่อะไรชอบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ลองดูหน่อยครับ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะครับโอ้โห
ซื้อมาเท่าไหร่
เย้
โอ้
เก่งมากเลยค่ะ
เก่งมาก เดี๋ยวป๊าป๊ากับแม่จะพาไปเลี้ยงอาหารด้วย
ที่ไหนวันนี้
เลี้ยงที่ไหน
ดิ่งปลาเผาค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิม อร่อย
สาขากันประพฤกษ์เนาะ
ไปฉลอง
สาอื่นไม่อร่อย
ครับรับปริญญา
รับปริญญา
เดี๋ยวเรารอ ลุงป้านะอา
มาถ่ายรูปกับพี่โอ๊ต
กำลังอยู่ในดงดอกไม้สงสัยงานนี้พี่โอ๊ตรับเป็นหมื่น
<laughs>
ป้าเปิ้ลบอกมีช่อที่แบบเป็นหมื่นไหม
เป็นไงบ้างครับคุณแม่ตุ๊กปลื้มใจไหมวันนี้ลูกรับปริญญานะครับ
ปลื้มใจสุดๆเลยค่ะน้ำตาที่ไหล
ดีใจไหม
ตื้นตันมากเลยค่ะ
คุณแม่นี่ส่งเรียนพี่โอ๊ตขับรถส่งมาตั้งแต่อนุบาลเลยนะ
ส่งมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง
ยันปริญญาเลยขับรถไปรับไปส่งนะครับ นะโอ้โห ตั้งแต่อนุบาลนะยันจบเลยนะครับเป็นไงครับ
ปวดฉี่ออกมาปุ๊บปวดฉี่เลยจะเข้าห้องน้ำเพราะว่าก่อนเข้าไม่ยอมเข้าห้องน้ำ
โอ้โห ครับ
ดีใจเลยประมาณนี้
โอเคไหม
ต้องยิ้มเยอะลูก
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยใกล้ไป ให้เห็นดอกไม้ให้เห็นเลย
บังเลขบังเลขหลบหลบนี้ หนึ่งสองสาม ป้าเปิ้ล
เปิ้ลนะครับอันนี้ป้าเปิ้ล
อันนี้ป้าเปิ้ลอันนี้ของฉันนะ
อันนี้เจนะครับเจ๊จิ๋มนะครับ
วิดีโอใช่ไหมคะ
อันนี้วิดีโอครับอันนี้เจ๊จิ๋มนะ
ลงยูทูบช่องริต้าคิทแคทค่ะ
เจ๊จิ๋มมากับแบงค์เพียบเลยนะครับโอ้โห
น้อยไปหน่อยนะเพราะมันไม่มีให้เลือก
อ๋อถ้ามีแบงค์พันเอาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีแบงค์พัน
เต็มเลย
อันนี้ใหญ่สุดแล้วแบงค์
อันนี้ป้าเปิ้ลมาเป็นพวงมาลัยนะครับ
ป้าเปิ้ลพวงมาลัยอันนี้ของแถมของป้าจอมกับป้าเปิ้ล
โอ้ทะเบียนรถด้วยนะครับ
น่ารัก
อันนี้หลานสองคนนะครับหลานนะฮะ
พัตเตอร์เพตัน
เพตันนะครับ
เป็นไงบ้างมาร่วมแสดงความยินดีด้วย
เขาก็ไม่ใส่แมส
บางคนใส่บางคนไม่ใส่
คนไม่ใส่ถ่ายรูป
ถ้าตอน
ไม่ใหญ่มาก
อันนี้เรา
ยังจะมอบอะไรอ่ะนี่เขาพวงมาลัยเหรอเขาทำยังไง
พวงมาลัยอ่ะ ส่งมอบครับ ป้าเปิ้ลจะส่งมอบให้กับพี่โอ๊ตนะครับ
หัวอาจจะฟูเล็กน้อยดูหัวดิฉันนี่
กล้องไหนบ้างไม่มีใครนับเลย
กว่าจะถึงจุดมุ่งหมายอะค่ะ เอาทำนิ้วแบบนี้ด้วยลูก
เดี๋ยวให้เดี๋ยวถ่ายภาพนึง
โอ้ยดูนิ้วแบบนี้
เอาถ่าย
mini heart mini heart เดี๋ยวอีกลูก ต้องถือนี่อ่ะนี้โอ๊ตถือนี่ไปเดี๋ยวโอ๊ตไปเลยถือไปนะลูกถืออย่างนี้
ส่งมอบจะไปนะจิ๋มนะครับ
อ๋อนี่มันบัง บัง นี่ต้องสูงหน่อยจัดฝ่าย costume จัดเรียบร้อยหน่อย
นะจิ๋มนะครับ
ขายของอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น
เดี๋ยวถ่ายรูป อันนี้เป็นวิดีโอไง
โอเค
ขอเก็บ
อันนี้ของคุณยายคุณยายสำรวมนะคะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปกับ
ตกหลุมปะเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยไปให้เป็นตัวแทนคุณยาย เอาป๋าถ่าย
จะรู้ไหมล่ะ
เดี๋ยวดิป๋าถ่ายดิ
โอ้โห
ให้ใครถ่าย
เดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวใช้กล้องพี่ตุ๊กได้
กล้องพี่ตุ๊กอ่ะ
ต้องเอาดอกนะออกดอกมา นี่อ๋อ
อันนี้ก็น้าเดี่ยวนะครับน้าเดี่ยวกับน้าอุนะครับ มาแสดงความยินดีกับ หลานนะครับโอ๊ตด้วยนะครับ แล้วก็มีคุณยายสำรวม ฝากช่อดอกไม้มาให้ด้วยโอ้โหมีติดแบงค์มาเต็มเลยนะครับ แล้วก็หลานๆนะครับนะฮะ ลูกๆของน้าเดี่ยวกับน้าอุนะครับอันนี้นะครับ
ยิ้มหน่อยลูกแพตัน 1 2 3อันนี้พิเศษเอาไป อันนี้
มีชิ้นต่อไปครับตุ๊กตาหมีตัวใหญ่นะครับอันนี้จากน้าอุนะครับน้าเดี่ยวแล้วก็หลานๆนะครับ
ได้โทรไปถามพี่ตุ๊กไง เขียวเหลือง
ฝนลงแล้วครับ
ลงแล้ว
เกตันแล้วลูก
ลงแล้วหนึ่ง
เกตัน
นับเลยครับนับเลย ฝนลงแล้วครับ
ตอนนี้เราก็ต้องมูฟแล้วนะฮะฝนตกนะครับ3 รอบแล้วนะครับฝนตก
ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
เริ่มสับสนป่ะ
ใส่ไว้ก่อนใส่ไปก่อนนี่นะบาทใส่ไปก่อน
ไปนะครับพี่ต้าฮะตอนนี้ฝนตกแล้ว อพยพกันแล้วนะครับทีมเรา
ถือดอกไม้ไป ไปขบวน
ระวังมีหลุมอากาศนะ
จะใส่ผู้หญิงก็ไม่เข้าชุดอีก แล้วพี่ออยก็ถ่าย
ฝน
ยิ้มด้วย
โอเค อันนี้ก็วิวหอประชุมนะครับ
อีกรูปหนึ่งนะคะ1 2 3
ได้ เกตัน
ยิ้ม
หนึ่ง
2 3เดี๋ยวต้องเลี้ยวกันนะคะ1 2 3
2 อยู่
โอเค
1 2 3 1 2 3 1 2
ตอนนี้ย่ากำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ค่ะ กำลังไปทานข้าวต่อนะคะ
ตอนนี้ไปทานข้าวที่ไหนครับ
หยิบปลาเผาค่ะ
ปลาเผานะ โอ้โหพี่โอ๊ตได้ดอกไม้แบงค์อย่างนั้นเลย โอ้โห ได้ตังค่ากับข้าวแล้ว
ญาติใจปล้ำนะคะ
ญาติมาเพียบเลยตอนนี้เราแยกย้ายกันไปร้านอาหารนะครับญาติเมื่อกี้ป้าป้าน้าก็ขับรถไปแล้วนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยเนาะ
ครับโอเคครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะ หยิมปลาเผาค่ะ
นะหลังจากเรากลับมาจาก ที่ งานรับปริญญาของพี่โอ๊ตแล้ว
ใช่ค่ะ
เดินทางมาเพิ่งจะถึงเมื่อกี้นี้เนาะ
ใช่แต่ว่าเราแยกกับญาติๆนะคะเดี๋ยวญาติๆจะขับรถตามมาอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช้เวลามาชั่วโมงกว่าๆนะ
ใช่
ตอนนี้เราก็สั่งอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่5อย่างค่ะของเรานะ
ดูดิมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอันนี้เป็นหมูไอ้ซี่โครงหมู ตุ๋นไหม
โอ้ตุ๋นเป็นออเดอร์จากพี่โอ๊ตเลยนะ
ใช่พี่โอ๊ต request มานะคะอันนี้คือไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อันนี้ของโปรดของพี่ริต้าดิ
ใช่และอันนี้ก็คือปลาช่อนเผาค่ะเป็น signature ของที่นี่เลย
โปรดของคุณแม่
อันนี้คือ ทอดมันกุ้งค่ะสุดน่ารัก
อันสุดท้าย
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
โอ้นึ่งมะนาวเป็นไงบ้าง
น่ากินน่ากินมากค่ะ นี่แล้วทางฝั่งของด้านนี้ก็มีนี่ด้วยส้มตำ ห้ารสเฮ้ยอันนี้ผ้ากุ้งอันนี้ผ้ากุ้ง อ๋อใช่ใช่อันนี้ตำอันนี้ตำห้ารสเฮ้ย แต่ทำไมส้มตำถึงทำด้วย
ก็นั่นแหละเป็นส้มตำห้ารส
ส้มตำห้ารสค่ะ ใช่ใช่ไม่เคย โอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะ
พี่โอ๊ตเป็นไงบ้างครับหิวยัง
หิวแล้วครับ
หิวแล้วนะพี่โอ๊ตก็รอทานข้าวอยู่
สวดมนต์แล้วครับตอนนี้
ครับพี่โอ๊ตบอกว่าเหนื่อยทั้งวันเลยวันนี้เนาะ นั่งคอย นั่งรอในงานพิธีเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็ได้รับ ปริญญาจากท่านพระเทพเนี่ย จะรู้สึกเป็นไงปลาบปลื้มไหม
รู้สึกปลาบปลื้มมากเลยครับ
พระไทยนะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะ โอ้โห
ตอนนี้บอกเลยว่าหิวมาก
หิวมากนะอย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปกินก่อนดีกว่านะ
ครับก็ขอตัวไปกินก่อน
โอเคโอเค นะครับตอนนี้ก็น้าป้า เดินทางมาถึงแล้วนะครับกำลังทานข้าวกันเลยนะครับ ทานข้าวกันเลยนะครับ และจิ๋มป้าเปิ้ลนะฮะ
เมื่อยขากันเลยทีเดียว ขับรถเมื่อยขากันเลย
อันนี้ก็น้าเดียวนะครับน้าเดียวน้าอุ๊นะครับ
ไกลอยู่
เดินทางไป ร่วมงานนะครับรับปริญญา
ก่อนโอ้โหไปเหมือนแบบใกล้เลยเนาะเป็นว่าเล่นเลย
กำลังเหนื่อยเพลียๆกันเลยตอนนี้หิวกันเนี้ยทานข้าวกัน
ไกลไปต่างจังหวัดเลยอ่ะ ไกล น้ำ น้ำไหม นี่มันทนแต่ว่าไกลไกล
เป็นไงบ้างครับพี่ริต้าอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อะไรอร่อยที่สุด นะริต้า
ทุกอย่าง
ฮะ อร่อยที่สุด
อะไรอร่อยที่สุด
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
มะนาว
พี่ริต้าชอบปลาหมึกนึ่งมะนาว ช่อนเผาอร่อย
อิ่มยังเริ่มอิ่มยัง
อิ่มแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้นี่หิวจัดนะใช่ไหม นี่หิวจัดมากเลย
เริ่มคนแรก
เริ่มอิ่มแล้ว
ใช่
หนังท้องตึงหนังตาหย่อน โอเค ก็วันนี้ก็นะครับหลังจากกิจกรรมตั้งแต่เช้า นะเดินทางไปร่วมงานกับ พี่โอ๊ตนะครับรับปริญญา นะ วันนี้ก็เจอทั้งฝนทั้งแดดนะฮะ
ฝนตกสองรอบเลยวันนี้
สามค่ะ
สามรอบ
เจอแบบหลาย หลายเวอร์ชั่นเลยวันนี้นะฮะ
ใส่ที่ตกทั่วประเทศ
เดี๋ยวยังไงก็หลังจากทานข้าวเสร็จเดี๋ยวจะต้องเดินทาง พาพี่โอ๊ตไปถ่ายรูปกับตายาย
ตายาย
คุณตาคุณยายเนาะ
ที่บ้าน
ใช่ป่ะ
ค่ะ
ต้องไปถ่ายรูปอีก
เดี๋ยวต้องโทรไปให้โทรแจ้งคุณยาย ล่วงหน้าก่อนเดี๋ยวคุณยายเปลี่ยนชุดโบหน้าไม่ทัน
ยังไม่หมดภารกิจนะใช่ไหมต้องพาพี่โอ๊ตเราไปถ่ายรูปก่อนนะ
จบที่ตายายแต่ขนาดไหน
ป่านนี้เตรียมชุดแดงนะเนี่ยคุณยายชุดแดง